นะคะถ้าเราจะอยู่ในระบบประชาธิปไตยอย่างที่เราเป็นอยู่เนี่ยนะคะเราจะต้องยอมรับความหลากหลายของคนจะต้องสามารถที่จะเปิดใจรับความหลากหลายของคนอื่นได้เดนเองไม่สังกัด สันติอโศกนะคะไม่ชอบสันติอโศกนะคะไม่ชอบวิธีการดำเนินของชีวิตของสันติอโศกเพราะว่ามันไม่สอดคล้องกับชีวิตของท่านแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าวิธีการของสันติอโศกจะผิดหรือจะไม่เหมาะสำหรับคนอื่นเพราะเดนไม่เหมือนกับคนอื่นใช่ไหมคะ ไอ้การที่เดนไม่ชอบจะเอามาเป็นมาตรฐานวัดว่าไม่ควรจะมีสันติอโศกเป็นไปไม่ได้นะคะเราจะต้องเคารพในสิทธิของผู้อื่นนะคะความหลากหลายเนี่ยนะคะเดนมองว่าคนที่กลัวความหลากหลายคือคนที่ขาดความมั่นใจนะคะเป็นปัญหาสำคัญจริงๆแล้วความหลากหลายเนี่ยนะคะมันเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นในหมู่ชาวพุทธนะคะถ้าหากว่าจะมีชาวพุทธรูปแบบพุทธทาสอย่างเดียวนะคะถ้าพระอาจารย์ไม่เข้าใจเลยท่านพุทธทาสพูดอะไรตัวกูของกู นะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความหลากหลายในการเสนอคำสอนของพุทธศาสนาสำหรับประชาชนต่างระดับกัน นะคะอย่างท่านเจ้าคุณประยุทธ์เนี่ยนะคะท่านเจ้าคุณเวลานี้เป็นพระเทพเวทีแล้วเนี่ยนะคะท่านก็สอนในระดับของปัญญาชนปัญญาชนส่วนหนึ่งนักศึกษาอาจารย์ชื่นชมมากแต่ว่าชาวบ้านระดับล่างๆลงไปก็ยังไม่เข้าใจนะคะพระอาจารย์พยอมท่านก็มีวิธีการสอนของท่านที่จะเข้าถึง บรรดาวัยรุ่นทั้งหลายเราจะไปปิดกั้นเขาทำไมล่ะเราสอนอย่างเขาได้หรือเปล่า เราอาจจะไม่ชอบวิธีการสอนของเขาแต่นั่นไม่ได้เป็นมาตรฐานที่เราจะมาปิดกั้นไม่ให้เขาทำนะคะดังนั้นคิดว่าความหลากหลายนำไปสู่ความสมบูรณ์ของสังคมชาวพุทธนะคะแล้วก็อยากจะสนับสนุนให้ดำรงไว้ ทีนี้ไปสู่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่ค้างใจอยู่ก็คือว่า สันติอโศกควรจะสังกัดกับคณะสงฆ์หมายถึงว่ามหาเถรสมาคมหรือไม่ ทำไมจะต้องสังกัด นะคะคำถามที่เกิดขึ้นมาถามอย่างยวนๆเนี่ยนะคะทำไมต้องสังกัดด้วยล่ะคณะสงฆ์มีอะไรที่ต้องให้ฉันไปสังกัดคณะสงฆ์มีอะไรที่จะให้ฉันดีไปกว่าที่ฉันเป็นอยู่เวลานี้ นะคะ
นะครับผมขอแทรกตรงนี้ได้ไหมครับคนที่เขาจะเถียงตอนนี้นะครับผมพยายามจะเป็น คนคิดอีกทางนะครับเขาก็จะบอกว่าก็เพราะว่ากฎหมายบังคับว่าจะต้องมีทุกคนจะต้องสังเกตมหาเถรสมาคมอาจารย์จะตอบว่าไงครับ
อันนี้เราต้องหันกลับไปพิจารณาตัวกฎหมายนะคะว่าในการที่ ให้สังกัดอย่างนั้นนะคะมันถูกด้วยความชอบธรรมไหมเมื่อกี้นี้คุณรุ่งโรจน์พูดถึงว่าไม่ใช่นิกายและไม่ใช่ลัทธิใหม่จะเป็นนิกายหรือเป็นลัทธิใหม่ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะคะเราน่าจะเปิดประตูกว้างไปถึงขนาดนั้นด้วยนะคะดังนั้นอาจจะเป็นคนที่หัวกว้างมากจนกระทั่งอาจจะต้องออกไปแล้วอาจจะถูกตีหัวก็ได้นะคะ คือเดนมองว่าความหลากหลายเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเราอยู่ในความถูกต้องนะคะเรายึดมั่นในความถูกต้องอยู่ใน พระธรรมวินัยนะคะแต่ถ้าหากว่าเราจะยึดตัวพระธรรมวินัยเป็นประทีปส่องชีวิตของเราถ้าทุกคนอยู่ในพระธรรมวินัยแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันในรูปแบบแต่ในสาระในเนื้อหาแล้วเนี่ยเราคงเอาไว้ในสิ่งเดียวกันไม่น่าที่จะมาเป็นปัญหาคนไทยยึดติดในรูปแบบมากนะคะหลวงพี่ทั้งหลายแหล่มานั่งนี่ไม่โกนคิ้วเขาก็เดือดร้อนละไปเดือดร้อนทำไมคิ้วของเขา ในพระวินัยเองก็ไม่มีระบุว่าให้โกนคิ้วนะคะคณะสงฆ์ทั้งโลกนะคะมีคณะสงฆ์ที่เมืองไทยเมืองเดียวที่โกนคิ้วประเทศอื่นเขาก็ไม่โกนคิ้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง แก้ปมทั้งหลายแหล่ที่เราผูกพันตัวเราเองเอาไว้นะคะอย่าไปผูกพันอะไรมากนะศาสนาพุทธสอนให้เราละวางนะคะบางทีรูปแบบของความยึดติดต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราหายใจไม่ออกเหมือนกันนะคะท่านจะไว้คิ้วให้ท่านไว้ท่านประพฤติเป็นสงฆ์ที่ดีเป็นพระที่ดีก็ควรที่จะมีไว้นะคะความหลากหลายในความหลากหลายของรูปแบบเนี่ยท่านสนับสนุนให้มีนะคะถ้าหากว่าเรายังมีแกนคือยังมีสาระของพุทธศาสนาร่วมกัน เบนไม่ชอบที่จะคิดว่าอะไรไปสังกัดกับอะไรถ้าหากว่าสันติอโศกต้องไปสังกัดกับมหาเถรสมาคมและถ้าหากว่าคำว่าสังกัดหมายถึงถูกใส่กรอบนะคะ เบนไม่แน่ใจว่าการไปสังกัดกับมหาเถรสมาคมแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่าเพราะในบรรดาทั้งหลายแหล่ที่สังกัดอยู่กับมหาเถรสมาคมนั้นก็ยังมีปัญหาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วทำไมอยู่ในกรอบแล้วทำไมยังแก้ปัญหาไม่ได้และคนที่เขาอยู่นอกกรอบแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นปัญหาของสังคมเขาพยายามที่จะช่วยปัญหาของสังคมแล้วทำไมเราจะไปมีปัญหากับเขา เรียนคิดอย่างนี้นะคะคิดอย่างอาจจะนอก ขอบคุณค่ะ อาจจะนอกกฎเกณฑ์ทางกฎหมายนะคะแต่เดนคิดในหลักวิชาการเนี่ยนะคะว่าถ้าหากว่าคนอื่นก็แตกต่างจากเราเราจะเอาตัวเราเป็นมาตรฐานไม่ได้จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะคะที่เดนมอง ที่บอกว่าให้เป็นลัทธิใหม่ให้เป็นนิกายใหม่ ก็ไม่เห็นเป็นไรที่บอกว่าไม่เป็นไรเพราะเดนดูในประวัติศาสนานะคะศึกษาจากประวัติศาสนาเนี่ยเมื่อตอนที่โปรเตสแตนต์เริ่มขึ้นเนี่ยนะคะโปรเตสแตนต์เองก็ถูกแคทอลิกรุกรานย่ำยีมากมายเลยนะคะแทบจะว่าตั้งตัวไม่ได้แต่บังเอิญ นิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยนะคะได้รับการสนับสนุนจาก กษัตริย์ นะคะมีกษัตริย์รู้สึกจะเป็นกษัตริย์เยอรมันนะคะที่ให้ ที่พักที่พิงอิงอาศัยก็มีบารมีคุ้มเพราะฉะนั้น ที่โปรเตสแตนต์สามารถที่จะ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้นะคะหนึ่งตัวโปรเตสแตนต์เองจะต้องมีความมั่นคงในสาระเนื้อหาของคำสอนของเขาด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สันติอโศกจะต้องทำเวลานี้นะคะก็คือย้อนกลับไปสู่พระธรรมวินัยแล้วก็ให้มีความเข้าใจในพระธรรมวินัยอย่างมั่นคงแข็งแรงถ้าหากว่าพื้นฐานอยู่บนพระธรรมวินัยอย่างถูกต้องแล้วนะคะดังนั้นไม่คิดว่าสังคมพุทธสังคมเมืองไทยซึ่งเชื่อว่าเป็นสังคมพุทธเนี่ยนะคะจะขาดความยุติธรรมถึงขนาดกับจะไม่ยอมรับสันติอโศก นะคะอยากทิ้งประเด็นเอาไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
ครับมีคำถามเพิ่มเติมเชิญครับเชิญ
ผมขอ พูดเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายสักนิดนึงครับเพื่อให้มัน ได้แนวความคิดอีกแง่หนึ่งนะครับ คือผมมองศาสนาพุทธในขณะนี้ว่า คงจะเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งมียอด ขึ้นสูงสู่ฟ้าทีนี้ไอ้ยอดเนี่ยมันถูกแมลงถูกหนอนมันไช มันก็เน่ามันก็กำลังจะเฉากำลังจะหักกลางลงมา ไอ้ส่วนยอดสุดมันก็ไม่โตขึ้นไปแล้ว เพราะว่าไอ้ส่วนกลางมันถูกชอนถูกชายจากแมลงมันจะหักมันจะเน่า นี่ถ้าไอ้พวกตา กิ่งตาก้านทั้งหลายที่อยู่บนโคนต้นมันจะผลิออกมาใหม่ ผลิออกมาใหม่แล้วมันจะเริ่มงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆจนไปเทียบเท่ากับยอดเดิมที่มีอยู่ ซึ่งเป็นความหลากหลายก็ไม่ใช่น่าจะเรื่องเป็นเรื่องแปลกอะไรถ้าจะเป็นอย่างนั้น ในความคิดของผมนั้น ความหลากหลายของศาสนาพุทธ ไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าทุกฝ่ายปฏิบัติให้ถูกตรงตามธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้กำหนดบัญญัติไว้ชัดเจน ความหลากหลายไม่น่าจะเกิด ความหลากหลายเกิดเพราะว่าแต่ละฝ่ายแต่ละกลุ่มแต่ละพวกนั้นศึกษา แล้วก็ รู้และเข้าใจไม่ตรงกันจึงเอามาปฏิบัติไม่ตรงกันผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติที่ไม่ตรงกันเพราะต่างกันนั้น มันจึงไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าความหลากหลายนั้นเกิดขึ้นเพราะว่า กลุ่มหนึ่ง หรือหลายกลุ่มก็แล้วแต่ ได้ประพฤติปฏิบัติ ต่างไปจากเดิมแต่ว่าต่างไปสู่จุดที่มันถูกต้องมันถูกตรงตามธรรมวินัย ก็เป็นสิ่งที่น่าจะยอมรับ ถ้าจุดนั้นไปสู่สิ่งที่ถูกต้อง ผู้ที่มีความหวาดหวั่นว่าความหลากหลายนี้จะเป็นภัยต่อศาสนา จะเป็นภัยต่อชาติบ้านเมือง ผมคิดว่าคนกลุ่มนั้นอาจจะ มีความไม่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองได้ประพฤติปฏิบัติถูกตรงตามธรรมวินัยหรือไม่ ตรงตามพุทธหรือไม่ เมื่อตัวเองไม่มั่นใจไอ้ความมั่นคงในตัวมันก็ไม่มี ก็หวาดระแวงไว้ทั่วกลัวคนอื่นจะทำลายศาสนา กลัวคนอื่นจะทำลายชาติแต่ไม่ได้มองตัวเองเลยว่าตัวเองนั้นทุกขณะที่ล่วงไป ได้ทำลายศาสนาไว้ด้วยหรือเปล่าผมขอเสริมตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ
ครับ เชิญครับขอบคุณครับ เชิญครับต่อเลยครับประเด็นนี้ครับ
ครับ ขอเสริมสักนิดหนึ่งครับเรื่องทั้งนิกายใหม่เรื่องหรือว่าเป็นลัทธิใหม่อะไรทำนองนี้นะฮะ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่า คือ เมืองไทยเราควรจะต้องเปิดกว้างและจริงๆมันก็เปิดอยู่อันนี้ปัญหาก็คือความกลัวนะฮะเพราะผมเห็นมีหลายๆนิกายของศาสนาอื่นๆเข้ามาในเมืองไทยเรา ไม่เห็นมีใครไปแตะต้องไม่เห็นมีใครไปสนใจ ก็คงจะเป็นเพราะว่าคนไทยไม่ให้ความสนใจในสิ่งเหล่านั้น แต่เผอิญของสันติอโศกนี่ พอเกิดขึ้นมาปรากฏว่ามีคนไปให้ความศรัทธาเชื่อถือแล้วตามกันเข้าไปอยู่ในบริเวณของสันติอโศกตามบริเวณต่างๆมากมาย ก็เลยกลายเป็นความกลัว อาจจะมาจากปัญหาทางการเมืองบางส่วน ถ้าผมมองออกไปก็คือ มีคนมองว่าสันติอโศกนี่ก็คือพระมหาจำลองอยู่ด้วย ในเมื่อมองเป็นพระมหาจำลองท่านเข้าไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าสักวันเดี๋ยวมหาจำลองท่านจะไปเป็นนายก สันติอโศกจะยิ่งใหญ่อย่างนี้จะคุมกันไม่หวาดไม่ไหวอะไรทำนองนั้นผมว่ามันก็มองกันเลยความเป็นจริง เพราะว่าสันติอโศกก็คือสันติอโศกที่เกี่ยวพันมากับเรื่องของศาสนา มหาจำลองท่านเกิดมีความศรัทธาในสันติอโศก ท่านไปใช้ชีวิตเพื่อความสงบสุขอะไรของท่านทางใจของท่าน ก็ต้องแยกท่านออกมาจากสันติอโศกจะเอาท่านไปรวมกับสันติอโศกมันคนละเรื่องกันนะฮะ หรือว่าอย่างที่ผมกล่าวถึงก็คือว่า ในเรื่องของนิกายเนี่ย บางครั้ง ผู้ที่จะเป็นผู้นำศาสนานั้นมีแนวความคิดบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ไม่ได้หนีออกไปจาก ไอ้ความเป็นจริงของศาสนาในญี่ปุ่นนี่เราเห็นบ่อย นะปัจจุบันนี้มีโซกะกะไกออกมา เวลาจะ ระดมทางศาสนาอาจจะมีการจัดเต้นลงเต้นรำอะไรก็ได้เขาไม่ถือก็ถือว่าสังคมนี่มันเปลี่ยนไปแล้ว ทำไงถึงจะให้คนเนี่ยมาฟัง พระท่านพูดถึงปัญหาทางศาสนา ทำยังไงถึงจะให้มาอยู่ด้วยกันหรือแม้แต่ทางศาสนาคริสต์อะไรเดี๋ยวนี้โบสถ์บางโบสถ์เข้าไปเต้นรำกันในนั้นก็ได้ ใช่ไหมฮะ คือมันเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่โดยเฉพาะอย่างเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะให้เด็กวัยรุ่นมาฟังพระท่านเทศน์อาจจะมีสิ่งต้องดึงดูดใจเด็กเหล่านั้นเข้ามาไม่ใช่จับเด็กมานั่งพนมมือนั่งขัดสมาธิขัดสมาธินั่งฟังพระท่านเทศน์อยู่ตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้ มันต้องยอมรับสภาพความเปลี่ยนแปลงของสังคมต่างๆกับความรู้สึกนึกคิดของคนในแต่ละยุคแต่ละสมัย นะฮะสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเกิดจากความ ความพอเหมาะพอดีเกิดจากการที่เรารู้จักปรับ สิ่งต่างๆให้เข้ากับความเป็นจริงนะฮะเพราะฉะนั้นในสภาพของสันติอโศกนี่ผมมองว่าไม่ใช่เป็นสิ่งน่ากลัวอะไรเลย อย่างที่ท่านอาจารย์ ได้กล่าวถึงดร.ฉัตรสุมานท่านก็ได้กล่าวว่าเราน่าจะสนับสนุนเพราะมันเป็นความหลากหลายเป็นความเชื่อของคนอีกกลุ่มหนึ่งถ้าผมเป็นนักการเมืองผมจะช่วยสันติอโศกมากขึ้นกว่านี้บอกว่าสันติอโศกต้องการอะไรต้องการที่ตรงไหนอีกบ้าง นะฮะ เพราะว่าท่านช่วยให้คนเนี่ย หันมาสนใจศาสนาอย่างแท้จริงละโลภโกรธหลงกิเลสต่างๆนี่มันเกือบจะหายไปจากคนในหมู่ของสันติอโศก รัฐบาลเองไม่มีปัญญาจะทำในสิ่งเหล่านี้ ในเมื่อมีคนมาทำให้เนี่ยเป็นผมบอกว่าคุณต้องการที่ที่ไหน เราก็ต้องใช้เงินอีกสักเท่าไหร่ เงินอาจจะใช้น้อยสำหรับคนสันติอโศกแต่ที่ดินหรือว่าการสนับสนุนการให้การคุ้มครองปกปักรักษาในด้านความ สะดวกสบายอาจจะตัดถนนให้เข้าไปอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นผมเป็นรัฐบาลผมจะทำในสิ่งเหล่านั้น เพราะท่านได้ช่วยประเทศชาติมากเหลือเกิน ทุกวันนี้เอาพระ มาออกทีวีมาอะไรเนี่ยพูดกันไปเทศกันไปผมไม่รู้ว่าฟังสักกี่คน แล้วถึงแม้ฟังเนี่ยเอาไปปฏิบัติเหมือนกับคนในสันติอโศกหรือเปล่า นะ คนที่เข้าไปอยู่ในสันติอโศกเนี่ยผมถือว่าเป็นคนที่ ถ้าบอกว่าถ้าจะพูดว่าผิดปกติก็ผิดเหมือนกัน คือผิดในแง่ของสิ่งครับ ผิดในแง่ที่คนทั่วไปเนี่ยยังมีความโลภความโกรธความหลงยังรักในความสะดวกสบายอะไรต่างๆสารพัดแต่ท่านกลับละในสิ่งเหล่านี้แล้วเข้าไปอยู่ในสันติอโศก นะไปอยู่ในความสงบจริงๆซึ่งบางครั้งจิตใจของผมก็เรียกร้องในสิ่งเหล่านั้นแต่ไอ้ส่วนใหญ่ของจิตใจบอกมันยังเอาไอ้สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เพราะเรายังอยู่ในสังคมอันนี้ยังต้องต่อสู้ดิ้นรนอยากจะช่วยนู่นช่วยนี่อยากไปทำนู่นทำนี่ แต่ถ้าจะทำในแง่ของจิตใจผมก็ว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายท่านทำในสันติอโศกนี่เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดแหละถ้าผมมองนะฮะ แล้วก็คิดว่าในสังคมนี้เนี่ยจะหาผู้ที่เสียสละ ผู้ที่ยอมผู้ที่เชื่อผู้ที่ศรัทธาแล้วไปใช้ชีวิต ในรูปแบบอันนั้นเนี่ย โดยเฉพาะในสังคมซึ่ง กำลังต่อสู้ดิ้นรนปากกัดตีนถีบคนที่ มีแต่ความทุกข์ยาก สารพัดสารเพเนี่ยแล้วมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย หลบจากสิ่งเหล่านั้นไปอยู่ในความสงบได้ ต้องสนับสนุนเขาครับต้องยกย่องเขา แต่ถ้าสังคมมันเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งในวันข้างหน้ามันเจริญขึ้นไปมันดีขึ้น มันอยู่ดีกินดีกันแล้ว คนที่ไปอยู่ในสันติอโศกอาจจะออกมาบ้างก็ได้ นะฮะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในสิ่งเหล่านั้นไม่ต้องไปหลบมุม นะฮะ ครับผมจะเติมแค่นี้ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ครับที่ทำไมขอบคุณ
พูดจากคนที่ไปอยู่สันติอโศกไม่ได้นะครับเพราะทนกินมื้อเดียวไม่ได้ เพราะว่าที่ทนกินมื้อเดียวไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกครับแต่นี่เมืองไทยก็ผิดข้าวได้เยอะฮะ ถ้าขืนกินข้าวมื้อเดียวชาวนาแย่ นะครับผมกลัวอย่างนั้นนะ มันก็เสื้อผ้าเหมือนกันแหละครับถ้านุ่งเตี่ยวตัวเดียวอยู่เรื่อยๆผมว่ากรรมกรคงว่างงานเป็นล้านคน เพราะโรงงานทอผ้ามันตั้งขึ้นเยอะนะเพราะการทำเนี่ยผมก็ต้องถือ ผมถือตามพุทธองค์ครับมัชฌิมปฏิปทาต้องเดินสายกลางครับ ไปสุดโต่งมันก็เสร็จนะมันไปไม่ได้สังคมอยู่ไม่ได้นะมันต้องไปกัน เพราะว่ามัน ตะกี้นี่พูดถึงเรื่องความหลากหลายนะผมว่า ผมไม่เคยมีประสบการณ์นะครับนี่ก็เล่าไปสู่ฟังนะฮะเพราะว่าสนทนาจากสนทนา เมื่อก่อนนี้เคยคลุกคลีอยู่กับเด็กๆนะครับเด็กๆของเราเนี่ย นักศึกษาเราเนี่ย เวลาจะพัฒนาจะประชุมสัมมนากันทีไร เขาก็เชิญกันมาประชุมนั่งประชุมครั้งนี้ก็หน้า10 คนเลย10 คนหน้าก็10 คนนี่เอ๊ะประชุมสามเขาก็10 คนนี่บอกเฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนหน้ามั่งวะทำไมจะมีคนเด็กคนเดิม เขาบอกไม่ได้หรอกอาจารย์บอกทำไมอาจจะเป็นสายลับก็ได้ คือไม่ไว้ใจเขาอาจจะมีสายลับมาแล้วเราแย่ เขาก็บอกเอ๊ะผมก็ถามว่าแล้วอย่างนี้เราจะก้าวหน้าไปได้เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่คุณจะขยายจำนวนสมาชิกคุณไปได้ถ้าคุณมัวแต่กลัวอยู่อย่างนี้ เพราะว่าคุณไม่ควรจะกลัวนะถ้าคุณแม่น ในหลักการคุณหรือในทฤษฎีของคุณนะคุณไม่ควรจะไปกลัวอันนี้ก็เหมือนกันในความหลากหลายที่เราพูดถึงอย่างอาจารย์ชัดสุมานว่านะ คือถ้าของเราเรามั่นใจของเราดีแล้วจะไปกลัวอะไรความหลากหลาย ไม่กลัว มาเท่าไหร่ก็เจ๊งมาแค่นั้นนะฮะเราสู้เขาได้แต่ของเราดีปัญหาอยู่ที่ว่าของเราดีจริงหรือเปล่า นะนั่นตัวหนึ่งนะทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงเนี่ย ผมก็ มองดูนะครับก็เราก็เรียกกันพุทธนั้นว่าอย่างพุทธของเราผมไม่รู้ศาสนามากก็รู้แต่ว่า ของเรามีมหานิกายมีมหายานหินยาน แต่เราก็ยังเรียกพุทธทั้งนี้มหายานเนี่ยนี่ของเราหินยานเราก็ยังเรียกพุทธนะ พอไปพระรามาธิเบศเรายังยกมือไหว้เลยมาทำเป็นพุทธเหมือนกัน มันก็เป็นอีกนิกายหนึ่งเหมือนกันนะมันแตกต่างกันตรงไหนที่เราไปไหว้ดาไลลามะ ก็เพราะท่านก็ถืออะไรท่านถือว่าทำวินัยเหมือนกันหรือเปล่าถือคำสอนเหมือนกันหรือเปล่านะของเราเองก็เถอะ สมัยก่อนเราก็มีมหานิกายอยู่คนเดียวแล้วก็มีธรรมยุตนิกายขึ้นมา ก็เรายังถือกันอยู่ได้ ไม่เห็นเป็นของแปลกประหลาดอะไรนะถ้าสันติอโศกมีคนนับถือบ้างมันจะขัดข้องกันตรงไหน ถ้าหากว่าเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นมาได้อยู่เสมอ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามสภาพของสังคมต้องเติบโตขึ้นอะไรที่ไม่ดีก็ต้องเสื่อมลงไป แม้แต่เหล็กที่แกร่งกล้าแต่ว่าสนิมเกิดขึ้นมันก็ผุกร่อนมาได้ตัวของมันเองได้เหมือนกัน ก็เหมือนกันกับของเรานะถ้าของเราแน่น นะ ก็คงไม่มีใครทำลายได้ก็คงไม่ต้องไปกลัวคนอื่นนะทีนี้ปัญหาว่านะอย่างคำถามที่ว่าทำไมจะให้สันติอโศกขึ้นกับเถรสมาคมหรืออะไรหรือไม่นั้นนะ ผมว่าของเราเดี๋ยวนี้มันมีจำกัดอยู่นี่ครับคือมีตัว ตะกี้นี้ผมขึ้นต้นผมพูดถึงรัฐธรรมนูญนะครับเรามีเสรีภาพในการนับถือศาสนาและการปฏิบัติพิธีกรรมตามศาสนา แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีกฎหมายพรบคณะสงฆ์ใช้บังคับอยู่นะว่าสงฆ์เรามีนิกายเนี่ยคือสงฆ์เรามีพุทธทุกคนจะต้องอยู่ใต้เถรสมาคมก็ต้องอยู่นี้ตามกฎหมายเพราะกฎหมายบังคับให้ต้องอยู่ถ้าหากจะแยกไปไม่อยู่มันก็ผิดกฎหมายอันนี้นะ นี่คือตามถ้าพิจารณาตามพรบคณะสงฆ์ เราจะมีกฎหมายอาญาอีกนะครับว่าถ้าแต่งตัวเลียนแบบสงฆ์นะ เลียนแบบศาสนาก็ผิดกฎหมายอีกด้วย ผมเคยไปทำคดีให้ ชาวอีสานนะครับ ที่เขาไปตั้งนิกายที่เขาแต่งตัวคล้ายกับพระนี่แหละครับ แต่เขาบอกว่าท่านนี้ไม่ใช่พระ แต่ว่าชาวบ้านนิยมชมชอบพระองค์นั้นนะครับ คือชาวบ้านถือว่าหลวงพ่อเนี่ยแกถือเคร่ง นะแกถือท่านถือเคร่ง ท่านไม่ อย่างอยู่ที่ในเมืองทำอะไรต่างๆที่ผิดนี่ท่านไม่เอานะท่านก็ไปอยู่ป่า พยายามเดินจงกรมและเดินอะไรต่างๆท่านแล้วก็สอนให้ชาวบ้าน ให้ถือเคร่งนะแต่ปรากฏว่า เขาก็หาว่าท่านเนี่ยประพฤติผิดจับสึกนะฮะพอจับสึกแล้วท่านก็บอกจับสึกได้ไงก็ฉันเลื่อมใสของฉันนี่นะท่านก็เลยห่มผ้าไม่ห่มก็ไม่ห่มท่านก็ห่มผ้าคล้ายๆกันสีจางนิดหนึ่งนะท่านก็ถูกจับ เขาบอกว่านี่ท่านแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ผิดกฎหมายอาญานะฮะต้องติดคุก นะ นี่มันก็เลยต้องมีปัญหาขึ้นมาเอ๊ะก็แล้วรัฐธรรมนูญของเราบอกว่า ทุกคนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา และปฏิบัติพิธีกรรมตามศาสนา และปัญหาที่เรามาถกเถียงอยู่ทุกวันนี้ว่าพรบคณะสงฆ์ก็ดีนะ หรือว่ากฎหมายอาญาที่กล่าวมาถึงแล้วก็ดีเนี่ย กับรัฐธรรมนูญเนี่ยอันไหนมันใหญ่กว่ากันนะมันก็เลยเกิดปัญหานั้นขึ้นมาผมก็อยากเสนอเพราะฉะนั้นที่เขาถามว่าท่านจะอยู่ในเถรสมาคมหรือไม่ก็อยู่ตรงที่กฎหมายฉบับนี้เมื่อกฎหมายบอกว่าท่านเป็นพระพุทธท่านต้องอยู่ในเถรสมาคมก็ต้องอยู่ถ้าไม่อยู่นะครับก็ผิดกฎหมาย ก็โดนเล่นงานได้ นะเว้นแต่ว่าใครจะบอกว่ากฎหมายนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับขอบคุณ
ซึ่งประเด็นกฎหมายเนี่ยนะครับตามหลักแล้วโดยเขาเรียก ชั้นเขาเรียกอะไรนะครับบุริมอะไรขั้นตอนกฎหมายแล้วขั้นตอนให้มันสูงกว่าใช่ไหมครับ อันนี้ผมขอแสดงความเห็นเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยนะครับ ก็คือว่าในเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะครับในความเห็นผมผมคิดว่ากฎหมายนั้นเนี่ยไม่สามารถตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้แน่ๆนะฮะเพราะว่า ต้องใช้เวลากระบวนขั้นตอนนานนะฮะอย่างเช่นกฎหมาย ที่พี่ทองใบพูดเนี่ยนะฮะมหาเถรสมาคมนั้นรู้สึกจะ 2502 ใช่ไหมครับซึ่ง 2502 มาถึงปัจจุบันนี้ใน 29 ปีซึ่งสังคมได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะกล่าวว่าในความหลากหลายอย่างที่อาจารย์ฉัตรสุมานพูดเนี่ยนะฮะอย่างเช่นในต่างประเทศนั้นมีความหลากหลายมากมาย มีในอเมริกามีทั้งเมอร์มอนมีทั้งนิกาย อินเดียมีทั้ง ซันยองมูนะครับเกาหลีมีอะไรเยอะแยะไปหมดลักษณะอย่างนั้นเนี่ยในกฎหมายนั้นยอมให้รับนับถือได้นะครับแต่ว่ากฎหมายของเขาเนี่ยในทันสมัยสามารถตามได้ทันแต่ว่าในกรณีของเราซึ่งกฎหมายนั้นไม่ตามการเปลี่ยนแปลงสังคมได้นะฮะเพราะฉะนั้น เมื่อกฎหมายนั้นเขียนขึ้นด้วยคนนะครับเมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงไปผมคิดว่าคนก็สามารถเปลี่ยนแปลงกฎหมายนั้นได้หรือถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็ยังมีประเด็นของที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเป็นกฎหมายที่สูงกว่านะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นข้อขัดแย้งทางกฎหมายซึ่งสามารถถกเถียงได้นะฮะตีความกันได้ว่ากฎหมายอะไรสูงกว่าอะไรนะฮะ ก่อนที่ท่านอาจารย์ฉัตรสุมานจะไปนะครับท่านมีความจำเป็นต้องไปตอน 6:30 นนะครับอาจารย์จะกล่าวอะไรไหมครับก่อนที่อาจารย์จะไปนะครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ปัญหาเรื่องกฎหมายแดนทิ้งไว้ให้คุณทองใบจัดการนะคะ แดนยังอยากมองรูปแบบของพุทธศาสนาในบ้านเรานะคะว่ามันมีทางเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีมหานิกายนะคะที่เราจะมีธรรมยุตนะคะแล้วเราก็จะมีอีกอันหนึ่งคือสันติอโศก นะคะ ในแง่ที่ว่าสันติอโศกเนี่ยนะคะ จะเกิดขึ้นได้นะคะและจะสามารถตั้งเป็นสถาบัน establish ได้เนี่ยนะคะหนึ่งต้องดูข้อด้อยของธรรมยุตและ มหานิกายว่าเขามีข้อด้อยอะไรนะคะศึกษาข้อด้อยของเขาแล้วเสริม นะคะแก้ข้อด้อยนั้นแล้วก็สร้างเป็นตัวสันติอโศกขึ้นมาเองแล้วสันติอโศกจะต้องเสริมสร้างพลังของตนเองดูว่าสังคมต้องการอะไร ให้สิ่งนั้นกับสังคมนะคะสังคมจะเป็นตัวบอกเองว่าสันติอโศกจะอยู่ได้หรือไม่ได้นะคะทั้งหมดนี้สันติอโศกจะต้องมีรากฐานที่มั่นคงและชัดเจนในพระธรรมวินัยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นห่วงสันติอโศกมากนะคะก็คือ ขบวนการสันติอโศกเนี่ยนะคะจะต้องไม่ผูกติดกับบุคคลทันทีที่เราเอาขบวนการอันนี้ไปผูกติดกับบุคคลนะคะ มันจะล้มทันทีนะคะพอเราบุคคลคนนี้ไม่อยู่หรือว่าล้มหาย <coughs> ขออภัยล้มหายตายจากไปหรือมีอะไรก็ตามนะคะกระบวนการจะสูญไปทันทีเพราะฉะนั้น แต่ในทางกลับกันนะคะเดนก็มองว่าในสังคมไทยเนี่ยนะคะเรามีแนวโน้มที่จะยึดติดบุคคลเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นข้อเสนอของท่านเนี่ยก็คงจะยากในการปฏิบัติแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้เลยนะคะเป็นประเด็นที่อยากจะทิ้งเอาไว้ว่าเราควรจะเน้นในหลักการนะคะแล้วก็ไม่ใช่ที่ตัวบุคคล ในการที่เราจะเน้นในหลักการแล้วก็ไม่เน้นตัวบุคคลเนี่ยนะคะเราควรจะพิจารณาในการกระจายการบริหารของกระบวนการสันติอโศกเองแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้อำนาจทันทีที่มีอำนาจเข้ามานะคะจะมีความขัดแย้งต่างๆเข้ามาด้วย ประเด็นหนึ่งที่คุณไตรรัตน์พูดแล้วนะคะคือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองเดนคิดว่าสันติอโศกเนี่ยจะไม่มีใครทำอะไรเลยนะคะถ้าหากว่าไม่มีขบวนการทางการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง ในการ เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเดนเห็นว่าสันติอโศกเนี่ยทุ่มตัวสุดแขนสุดขาเหมือนกันนะคะในการที่จะช่วยพรรคของคุณจำลองนะคะหลายๆคนที่ไปเยี่ยมสันติอโศกไม่ว่าจะเป็นปฐมอโศกก็ดีหรือว่าสันติอโศกในกรุงเทพก็ดีเนี่ยจะเห็นว่าทั้งพระ ลูกเด็กเล็กแดงในสันติอโศกนั้นนะคะลงมาทำโปสเตอร์ทำเขียนตัวหนังสือเขียนอะไรกันเป็นการใหญ่เลยนะคะ เราอาจจะสนับสนุนเขาได้แต่เราอย่าเอาตัวเราเข้าไปคลุกนะคะถ้าสันติอโศกเข้าไปคลุกกับการเมืองเมื่อไหร่นะคะปัญหาที่ตามมาก็คือผลประโยชน์ นะคะพอพูดถึงเรื่องผลประโยชน์แล้วเนี่ยนะคะมันจะมีศัตรูทันทีเลยเราไปขัดขวางผลประโยชน์เขานะคะทำให้คะแนนเสียงเขาน้อยลงไปก็ดีไปแย่งคะแนนเสียงเขาก็ดีหัวคะแนนหาลูกคะแนนอะไรต่ออะไรทั้งหลายแหล่นะคะกระบวนการที่ติดตามมาเนี่ยจะบั่นคลอนความมั่นคงของสันติอโศกนะคะเพราะฉะนั้นสันติอโศกจะต้องสามารถแยกออกให้ได้นะคะว่าขบวนการสันติอโศกเป็นขบวนการทางศาสนาและไม่ใช่การเมืองถ้าแยกสองตัวนี้ไม่ออกนะคะสันติอโศกสงสัยจะไม่รอด นะคะมีความเป็นห่วงตรงนี้นะคะว่าสงสัยจะไม่รอด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ให้ประเด็นที่กว้างขวางและก็เป็นประโยชน์ต่อความคิดนะฮะตลอดจนกรอบความคิดของพวกเราทุกคนมากนะครับต้องขอ ขอบคุณอาจารย์อย่างมากนะครับ ขอบคุณนะ ครับเดี๋ยวขอประทานโทษนะครับไว้ตอนช่วงหลังนะครับตอนนี้เรา เรื่องบนเวทีก่อนแล้วกันนะครับคือประเด็นจะสนุกเลยนะครับ